สวัสดีครับ ทุกคนเด้อ นี่ตุ้ยตาเดียวเที่ยวทุกที่นะครับผม มื้อนี้กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่ไม้มาเด้อ ยายกลม ยาย ยายใบ ยายทอง ยาย อู้ หลายยายแท้ จำบ่ได้ <laughs> มาเด้อ พี่ๆ ทุกน้องทุกคนครับผม ยูทูบทั่วโลกทุกคนครับผม ที่รู้จักตุ้ยเด้อ บ่จักตุ้ยก็ทักทายเลยครับผม เออ มากินข้าวแลงกันนะครับ อันนี้ป่นปลาดุก นี่ป่นปลาดุก ว้า ป่นปลาเขีย ซุปปลาเขียครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่ครับ หมูแพงครับ หมูแพง <laughs> บ่กินหมูหรอกครับ กินปลา เออ <coughs> กินปลากับปลาเขียครับผม <coughs> เสียงบ่ดีปานใดครับ โอ้ย ข้าวเหนียวก็กล่องหนึ่งมาเด้อพี่น้องเด้อ พี่ ข้าวเหนียวแซ่บๆ เอากินนำกันนะพี่น้อง ผักกะเดาครับผม โอ้ ผักกะเดาไปขึ้นอยู่ปลาย อยู่กลางทุ่งแล้วครับผม นี่มะระครับผม มะระปลูกไว้อยู่ตลาดบางแคครับผม <laughs> เอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แล้วกันครับพี่น้อง ห่างคลิปโดนแล้วครับผม จำบ่ได้แล้วจักทีแบบไหน เออ มามีคลิปลงแล้วครับ มาเด้อ บ่าวนวลน้องรัด เออ ทีมงานน้องขวัญ ทีมงานเจเฟส เออ ทีมงานทุกคนแม่ขาว เออ โอ้ ไปแน่บุนี่ เออ พี่มนต์มาเด้อ เออ อู้ ไปแน่บุ จำบ่ได้ครับ <laughs> เออ ยายไก่ อืม ไปแน่บุ ไอ้เสน่ห์ เออ ไปแน่อีกครับ โอ้ย คิดฮอดพี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อครับ มีส่ำนี้แหละครับ หมูแพง อืม หมูล้น ผมหมูแพง ผมสิซื้องัวมากินตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นน่ะ หมูแพงตัวละ <laughs> เออ บ่กล้าซื้อเป็นตัวหรอกครับ เออ ซื้อเป็น ซื้อเป็นห้าสิบบาท ยี่สิบบาทนี่นะ ซื้อมากิน เออ คิดฮอดทุกคนนะครับ เออ มากินข้าวแลงนำกันครับผม แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวตุ้ยตาเดียวเที่ยวทุกที่นะครับผม คนที่จำเสียงนี้ได้แล้วนะครับเนาะ เออ คิดฮอดพี่น้องทุกคนทุกคนครับผม เออ คลิปนี้นะขอฝากนะเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ตุ้ย บ่าวตุ้ยตาเดียวเที่ยวทุกที่เลยเด้อครับ เออ พี่น้องทุกคนครับผม ขอบคุณนะครับที่มากดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามติดแชร์ติดทุกอย่างให้ตุ้ยตาเดียวเที่ยวทุกที่ด้วยนะครับผม คลิปนี้กินข้าวนำกันนะครับเด้อ คลิปหน้าสิ สิ สิถ่ายให้ใหม่อีกแล้วครับเด้อ คิดฮอดทุกคนครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนนะครับผม สุขสันต์มีแฮงทุกคนเด้อ ร่ำๆ รวยๆ ทุกท่าน บ๊ายบายครับผม ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจ ตุ้ยตาเดียวเที่ยวทุกที่